ด้อพี่น้องกินข้าวเปิดโลด
ยาวพี่น้องยาว อยากมาเดียว โอเคโอเค โอเคพี่น้อง ไปแล้วไปแล้ว ไปเตรียมอุปกรณ์
ขอโทษแต่งหน้าแม่
ไปแต่งหน้าวะ
มาพี่น้อง มาคือข้าว กินบ่พ่อเอก เพิ่นบ่อยู่ รู้สึกเพิ่นบ่อยู่ ต้มอึ่งแกงหน่อไม้ แม่อิ่มแล้วเหรอ ต้มอึ่ง
ได้ได้อันนี้กำลังจะเข้าไปส่งใช่ไหม เท่าไหร่ ฮัลโหล
มีขึ้นเล่นอยู่อุดม อยู่บนบ่ครับ
งาม พ่อเดชอุดม
บ่มีคน
กินกินกิน นี่ป่น กินข้าวกับพ่อไก่ครับ อร่อยไหม
เนี่ยครับ
อืมแซ่บ
มีต้มอึ่ง มีซุปหน่อไม้
อืม
ครับผมแล้วก็มีแจ่ว
แจ่ว พริกป่น ลาบหมู
ลาบหมูแล้วก็ เห็ดเผาะ
หืม
ยำเห็ดเผาะ
มันเห็ดเผาะ เห็ดขม
เห็ดขมบ่เห็ดยูคา
กินแล้วขมมาสั่น
ครับ มาเด้อครับที่สาวน้อย บางแพนนะครับเนาะ กินข้าวเด้อครับเด้อ
อืม
ซี่แม่ฮัก พ่อฮัก บ้านผมฮัก อีหลาน้อย
อืม
ครับเนาะ
มื้อแลงเจอกันแม่นบ่
มื้อแลงเจอกันที่
บ้านไหนเกาะ
บ้านโพลังกา
อืม
อย่าลืมไปให้แรงเชียร์แรงใจอีหลาน้อยเด้อ
อืม
แม่ FC พ่อฮัก บ้านผมฮัก
บ่มีฝนดอกมื้อนี้แดด
แต่ว่าผมว่าบ่มีดอกมื้อนี้ฝน แม่ฮักมื้อแลงไปฟังลำอยู่บ่
ไปอยู่ค่ะ
โอ้แซ่บพี่น้อง อิ่ม <coughs> กินแล้วก็สิอาบน้ำ แม่แล้วพร้อมแล้วหุ่น นี่ลุง พ่อลุงพร้อมแล้ว ฮะ อู้แดดแล้ว <coughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การุณเป็นแรงใจ สิอาบน้ำเด้อพี่น้องบัดนี้ โอ้ย ฟ้าเอ้ย ฟ้าฮ้องท่วม แดดอยู่แต่ว่ามีลมพี่น้อง อากาศเย็นสบาย อยู่กลางทุ่งนาครับ เหลียวบาดนี้แม่ผมเอ้ย โอ้โห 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 โอ้ย ละแสงเอ้ย แสงจากสุริโยฟ้า บูรพาไกลพุ่มภู อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ